สวัสดีครับ รายการ Agent Corner ผมนำทุกท่านมาที่สำนักงานตัวแทนตำบลโคกลอยอำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา เพื่อที่จะมาพูดคุยในเรื่องราวของประสบการณ์ของตัวแทนท่านนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วติดตามผมมาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ จิตร์ตรา เพชรวิสัยตัวแทนสาขาภูเก็ตสำนักงานตั้งอยู่ที่ 31/9 ถนนเพชรเกษมหมู่ 3 ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาค่ะ จุดสังเกตคืออยู่ตรงข้ามกับปั๊มคาวเทคค่ะ ถ้ามาจากภูเก็ตนะคะ พอลงสะพานสารสินประมาณ 3 กิโลเมตร อยู่สำนักงานตั้งอยู่ตรงข้ามกับปั๊มคาวเทคค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นตัวแทนของวิริยะในวันนี้นะคะพี่อดีตเคยเป็นเมื่อ 25 ปีที่แล้ว พี่หมีเคยเป็นพนักงานวิริยะอยู่แผนกบัญชีสาขาสุราษฎร์มาก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มจากพี่เปิดเป็นสำนักงานเล็กๆ เช่าเดือนละ 4,000 4,500 เนี่ยค่ะ ประมาณ 3 ปีนะคะ พี่เริ่มจากไม่มีใครรู้จักพี่เลย พี่ใช้เวลา 25 ปีนะคะ ตอนนี้ที่จะสร้างความคุ้นเคยให้ลูกค้าเชื่อมั่นในตัวพี่ ในการทำงานร่วมกับสาขาภูเก็ตเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช็คเบี้ยในการออกกรมธรรม์ คือทุกอย่างทางสาขาจะ support เรา เราส่งงานผ่านสาขาภูเก็ต แต่ถ้าเป็นตรวจสอบอุบัติเหตุนะคะเราขึ้นกับสาขากระบี่ค่ะ ซึ่งเราจะต้องใช้บริการทั้งศูนย์ตรวจสอบอุบัติเหตุกระบี่แล้วก็ภูเก็ตทั้งคู่ ซึ่งทั้งผู้จัดการศูนย์ทั้งกระบี่แล้วก็ภูเก็ตก็ช่วยกัน support งานขายของเรา ซึ่งพี่มองว่างานขายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด พี่ทำคนเดียวไม่ได้เลย นอกเหนือจากทีมงานน้องๆในออฟฟิศพี่ที่จะต้องช่วยเหลือพี่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดสินไหมค่ะพี่ขายได้ทุกวันนี้พี่บอกเลยว่า เพราะสินไหมของเราดีมาก ทางผู้การศูนย์ ทั้งสองศูนย์จะดูแลพี่ดีมาก ซึ่งพี่คิดว่าไม่ใช่ถ้าพี่คนเดียวก็จะต้องดูแลทุกตัวแทนนะคะ เพียงแต่ว่า พี่รู้สึกว่าพี่โชคดีที่พี่ มวยมีผู้จัดการศูนย์ผู้จัดการสาขาคอย support งานตรงนี้ทำให้พี่ประสบความสำเร็จค่ะ ประสบการณ์ในการทำงาน 25 ปีของพี่เนี่ยค่ะ มันแค่หลับตาก็จะนึกภาพในการทำงานออกในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะพี่จะอยู่กับลูกค้าตื่นขึ้นมาก็จะพี่ไม่เคยปิดมือถือเลยค่ะ มันทำให้พี่มีประสบการณ์หลากหลายมากๆกับลูกค้าสโลแกนของในใจพี่เลยที่จะบอกลูกน้อง เสมอเลยนะคะว่า การทำงานของพี่เนี่ยลูกค้าคือเพื่อนคือญาติความจริงใจเหล่านั้นเนี่ยพี่ support ลูกค้าได้ทุกเรื่อง แต่มันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานเงื่อนไขที่วิริยะอยู่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นพี่ก็มองว่ารางวัลไม่ใช่เครื่องการันตีว่าพี่จะประสบความสำเร็จหรือไม่ พี่มองว่าในอนาคตเนี่ยพี่ยังต้องพัฒนาปรับปรุงทั้งตัวพี่เองตัวน้องๆที่ทำงานร่วมกับพี่พี่ยังต้องปรับปรุงตลอดค่ะมันไม่มีอะไรตายตัวในเรื่องของงานบริการ งานบริการเนี่ยมันจะเป็นไปตาม เคสที่เราเจอในประจำวันนะคะมันไม่มีอะไรตายตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่างานบริการเนี่ยมันเป็นงานที่พี่รัก พี่ก็คิดว่าพี่ต้องอยู่กับวิริยะอยู่กับ งานประกันวินาศภัยของพี่ไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเป้าหมายของพี่ก็คือทำยังไงที่จะมุ่งมั่นที่จะพัฒนา ให้ลูกค้าได้ผลประโยชน์มากที่สุด บริการให้ดีที่สุดให้ลูกค้าเกิดความประทับใจแล้วก็รู้จักวิริยะประกันภัย แน่นอนอยู่แล้วว่าพี่รู้สึกภูมิใจเป็นเกียรติแก่พี่แก่วงตระกูลของพี่ว่าตลอดชีวิตการทำงาน 25 ปีพี่ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมาย ที่เป็นเครื่องการันตีว่า พี่ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการขาย ที่อยู่กับวิริยะประกันภัย มาตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมา แต่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ในรางวัลล่าสุดที่พี่ได้รับก็เหมือนกับเป็นจุดสูงสุดในชีวิตนักขายของพี่ก็คือรางวัลตัวแทนประกันวินาศภัยคุณภาพดีเด่น ประจำปี 2562 ซึ่งเป็นรางวัลล่าสุดที่พี่เพิ่งไปรับมาจากท่านรัฐมนตรีคลังคนปัจจุบัน มันทำให้พี่ รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ มีความคิดที่จะมุ่งมั่นพัฒนางานของพี่ไปสู่ ทิศทางที่ดีขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมในอนาคตค่ะ ทุกครั้งที่มีงานในชุมชนไม่ว่าจะเป็นของโรงพัก ในชุมชนเป็นวันผู้สูงอายุเป็นของอบต. พี่บีจะต้องมีส่วนร่วมทุกงานค่ะพี่ต้องมีส่วนร่วม ในการ support สิ่งที่เขาขอมานะคะแล้วก็ในเรื่องของโรงเรียนพี่ก็จะมีการแจก ไปเลี้ยงอาหารกลางวัน เมื่อมีงานวันเด็กพี่ก็จะมีของไป support ให้เด็กๆได้มีความสุขสำหรับคนที่ต้องการเป็น ตัวแทนวิริยะประกันภัยนะคะพี่จะบอกว่าน้องๆรุ่นใหม่ที่จะเดินเข้ามาเป็นตัวแทนหนึ่งคุณจะต้องมีความจริงใจ การมีระเบียบวินัยในเรื่องของการเงินเพราะว่าเราเลี่ยงไม่ได้เลยว่าเราได้รับมอบอำนาจจากวิริยะการเป็นตัวแทนวิริยะซึ่งหมายความว่าวิริยะจะมอบอำนาจให้เราในการถือเงิน เพราะฉะนั้น ฝากน้องๆคนที่อยากจะมาเป็นเนี่ยคือคุณจะต้องมีระเบียบวินัยในเรื่องของการเงิน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการพูดคุยกับท่านตัวแทนคุณจิตร์ตรา เพชรวิสัย ก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับรายการ Agent Corner ในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเรานะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ